สวัสดีครับ วิดีโอวันนี้ก็เจอพี่เต้คนเดิมอีกแล้วเนาะ ก็วิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอ ต่อจากกฎการเคลื่อนที่ของนิวตัน วิดีโอนี้พี่จะมาพูดถึงเรื่องแรงเสียดทานเนาะ คำว่าแรงเสียดทานเนี่ยเป็นคำที่น้องๆต้องคุ้นเคยมาอยู่แล้วเนาะตอนที่น้องเรียนวิทยาศาสตร์มาสมัยประถมขึ้นม.ต้นแล้วก็ม.ปลายเนาะ เจอมาเรื่อยๆ ก็ เท่าที่ น้องเคยรู้จักมาเนี่ยน้องก็ต้องลอง คิดคำตอบไว้ในใจก่อนนะว่าแรงเสียดทานเนี่ยที่น้องเคยรู้จักมาเคยได้ยินมา มีความหมายว่าอย่างไร แรงเสียดทานคืออะไร เดี๋ยวลองคิดดูก่อนเนาะแล้ว วันนี้พี่เต้จะมา อธิบายให้ฟังเนาะ โอเค แต่พี่ขอถามนิดนึงนะว่า ตัวแรงเสียดทานเนี่ยมันฟังแล้วมันก็รู้เลยเนาะเป็น common sense ว่ามันคือแรงต้าน การเคลื่อนที่เนาะ ระหว่างวัตถุ ขอโทษครับระหว่างผิวสัมผัสเนาะก็ พี่จะถามให้น้องลองคิดตามนะว่าแรงเสียดทานเนี่ย มีประโยชน์ไหมหรือว่ามีแต่โทษ คือแบบมีข้อดีหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นแต่ข้อเสีย ในชีวิตประจำวันเราเนี่ยเราได้ใช้ประโยชน์จากแรงเสียดทานบ้างหรือเปล่า พี่อยากให้น้องๆลองคิด ก่อนสักเล็กน้อยเนาะให้เวลา3วิ จริงๆแล้วเนาะแรงเสียดทานเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะในชีวิตประจำวันที่เราพบเจอยกตัวอย่างแบบที่ค่อนข้างใกล้ตัวที่สุดเลยเนาะข้อดีของแรงเสียดทานเนี่ยก็คือ การที่เราเนี่ยเดิน หรือการที่เราวิ่งเนาะคือเวลาเราไปเลือกซื้อรองเท้า ในร้านรองเท้าเนี่ย ก็คงจะไม่มีใครเลือกรองเท้าที่มันพื้นลื่นๆเนาะ มาใส่ อ้าว น้องคงงง นั่นดิทำไมเรา ไม่เลือกพื้นรองเท้าให้มันลื่นๆแต่ก็จะไม่ต้องมีแรงต้านไงเราก็แค่วิ่งหรือเดินได้เร็วๆไง มันใช่อย่างนั้นไหมเอ่ยคำตอบคือมันไม่ใช่ถูกไหมคำตอบคือไม่ใช่ตลกแล้วคือจริงๆเนี่ย ความฝืดของรองเท้าเนี่ยจะช่วยให้เราเดินหรือวิ่งได้สะดวกขึ้นเนาะ เหตุผลเพราะอะไรเหตุผลเพราะว่าสมมติเรากำลังจะเดินไปข้างหน้า เรากำลังจะเดินไปข้างหน้า สิ่งที่เกิดขึ้นคือ น้องเนี่ย ต้องส่งแรงเท้าเนี่ยไปข้างหลังคำถามทำไมเราถึงต้องส่งแรงเท้าไปข้างหลังเหตุผลเพราะเราส่งแรงเท้าไปข้างหลังเพื่ออะไรเพื่อให้เกิดแรงเสียดทานถูกไหมครับ ไปข้างหน้าถูกไหม นะครับให้เราเดินไปข้างหน้าได้ดังนั้นเนี่ย แรงเสียดทานเนี่ย จริงๆแล้วมันก็มีข้อดีเนาะที่เราก็เจออยู่ในชีวิตประจำวันเนาะ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของรถเนาะคือเวลาที่ น้องเนี่ย ขับรถเนี่ย หรือขี่จักรยานเนี่ยน้องก็ จะต้องเลือก ยาง พื้นยางเนี่ยที่มัน ฝืดถูกไหมที่มันเกาะถนนได้ดีเพื่ออะไรครับเพื่อความปลอดภัยถูกไหมครับน้อง ก็ นั่นแหละนี่ก็คือข้อดีของแรงเสียดทานเนาะ คือถ้าอย่างในกรณีที่ขับจักรยานหรือว่า ขับ มอเตอร์ไซค์ขับรถเนี่ย ถ้าแรงเสียดทานเยอะเราก็จะปลอดภัย ความปลอดภัยเราก็จะสูงแต่คำถามคือแล้วแรงเสียดทานมันจะมีแต่ข้อดีเสมอไปเลยเหรอ คำตอบคือก็ไม่เสมอไปเนาะแรงเสียดทานเนี่ย จริงๆแล้วก็มีข้อเสียด้วยอ่ะตัวอย่างเช่นสมมติ ผู้ชายคนนี้กำลังจะดึงกล่องเนาะที่วางอยู่บนพื้นฝืด เห็นไหมครับดูสีหน้าเขาสิฮะดูสีหน้าเขาเขาเข้าไปเขาทรมานมากเลยถูกไหมฮะโหดูดึงยากมากเหตุผลเพราะอะไรเพราะว่าแรงเสียดทานระหว่างผิวสัมผัสกับตัวก้อนหินที่เขากำลังจะดึงหรือว่าตัวกล่องที่เขากำลังจะดึงเนี่ย มันสูงถูกไหมฮะทำให้เขาเนี่ย ดึงลำบากขึ้นเนาะ ดังนั้น ก็จะเห็นได้ว่า ในชีวิตประจำวันที่เราพบเจอเนี่ยแรงเสียดทานก็จะ ในบางเหตุการณ์ในชีวิตแรงเสียดทานก็จะส่งผลดีกับชีวิตเราแต่ว่าบางเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันก็จะอาจจะส่งผลเสียเนาะก็แล้วแต่กรณีไปคราวนี้กลับมาสู่คำถามที่พี่ถามไปเนี่ยฝากให้น้องคิดไปเมื่อต้นชั่วโมงเนาะ ก็ พี่ถามน้องไปว่าอะไรนะครับพี่ถามน้องไปว่าให้น้องลองคิดเนาะว่า น้องคิดว่าแรงเสียดทานมีความหมายว่าอย่างไรถูกไหมหรือว่าแรงเสียดทานคืออะไรเนาะก็ พี่ก็คงเฉลยเลยเนาะโอเค แรงเสียดทานเนี่ย ความหมายจริงก็คือเป็นแรงที่กระทำระหว่างผิววัตถุทั้งสองที่สัมผัสกันเนาะ คือแรงเสียดทานก็จะพยายามต้านการเคลื่อนที่สัมพัทธ์ระหว่างผิววัตถุ แรงเสียดทานเราจะพยายามต้าน การเคลื่อนที่สัมพัทธ์ระหว่างผิววัตถุ แรงนี้มีทิศในแนวผิวสัมผัส แรงนี้มีทิศในแนวผิวสัมผัสโอเค คือแรงเสียดทานที่บอกว่าต้านการเคลื่อนที่สัมพัทธ์ระหว่างผิววัตถุเนี่ยจริงๆก็จะรวมไปถึงการพยายามที่จะเคลื่อนที่สัมพัทธ์ระหว่างผิววัตถุด้วยเนาะ คือถ้าวัตถุพยายามที่จะเคลื่อนที่ สัมพัทธ์ระหว่างผิววัตถุหรือวัตถุเคลื่อนที่ไปแล้วเนี่ย ทั้งสองกรณีล้วนเกิดแรงเสียดทานระหว่างผิวสัมผัสทั้งสิ้นเนาะ มา ยกตัวอย่างสมมติ ระบบที่เราสนใจมีโต๊ะเนาะแล้ว เราก็มีวัตถุวางอยู่บนโต๊ะเช่นเตารีดเนาะเช่นเตารีดนะคราวนี้สมมติพี่ก็ ออกแรงผลักวัตถุแรง F ทิศตามเวกเตอร์สีเขียวเนาะ พี่ออกแรงผลักวัตถุเป็นแรง F ทิศตามนี้โอเค คราวนี้แต่พี่เนี่ยจะตัดภาพมาที่วัตถุ ที่พี่สนใจตรงนี้เลยเนาะเกิดอะไรขึ้นกับวัตถุเมื่อพี่ออกแรงจะสังเกตเห็นว่า ถ้าพี่ออกแรง น้อยๆเนี่ยถ้าพี่ออกแรงน้อยๆสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยวัตถุจะยังแค่พยายามที่จะเคลื่อนที่แต่วัตถุไม่เคลื่อนที่ในภาพเราออกแรงน้อยมากๆในการผลักวัตถุที่วางอยู่บนโต๊ะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ วัตถุยังไม่เคลื่อนที่เนาะแต่เราจะรู้สึกได้ว่าวัตถุมันเริ่มพยายามที่จะเคลื่อนที่แหละเพราะว่าน้อง เรารับรู้ได้ถึงแรงต้านถูกไหมที่เกิดขึ้นโอเคแต่ในกรณีที่2ก็คือ ถ้าเราออกแรงเยอะๆไปเลยผลักวัตถุที่วางอยู่บนโต๊ะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือวัตถุก็จะเกิดการเคลื่อนที่สัมผัสระหว่างผิวเนาะ โอเค ก็ อันนี้ก็คือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นอยู่ที่คือแล้วแต่กรณี แรงที่เราออกถ้าเราออกกรณี ถ้าเราออกแรงเยอะๆเนี่ยวัตถุก็จะเคลื่อนที่ไปบนผิวโต๊ะเนาะแต่ว่าถ้าเราออกแรงไม่มากเนี่ยวัตถุก็แค่จะพยายามที่จะเคลื่อนที่เนาะ โอเค สังเกต พอเกิดเหตุการณ์เคลื่อนที่หรือพยายามเคลื่อนที่ระหว่างผิวสัมผัสเนี่ยก็จะต้องเกิดแรงเสียดทานคราวนี้แรงเสียดทานเนี่ยเวลาเกิดขึ้นทิศทางของมันเราจะมีวิธีการวิเคราะห์ยังไงวิธีการวิเคราะห์ทิศแรงเสียดทานเนี่ยมันจะมีทิศตรงข้ามกับทิศที่วัตถุต้องการเคลื่อนที่หรือทิศที่วัตถุเคลื่อนที่ไปแล้วก็คือสังเกตเหตุการณ์นี้เนี่ยวัตถุมันพยายามที่จะเคลื่อนที่ไปทางขวาบนผิวสัมผัสถูกไหมฮะดังนั้น แรงเสียดทานก็จะต้อง มีทิศไปทางซ้ายก็คือมันจะต้องพยายามต้านการเคลื่อนที่ระหว่างผิวเนาะ ตามภาพก็เป็นเวกเตอร์สีส้มเนาะ โอเค คราวนี้ในทำนองเดียวกันเนาะเนื่องจากว่าตัวแรงเสียดทานพี่ขอย้อนนิดนึงฮะตัวแรงเสียดทานเนี่ยเป็นแรง ดูตรงที่พี่ดูนะฮะเป็นแรงระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุถูกไหมฮะเพราะงั้นเนี่ย มันคือแรงคู่วัตถุ แล้วก็จะย้อนกลับไปวิดีโอที่ผ่านมาถ้าเรามีแรงคู่วัตถุเกิดขึ้นเราจะใช้กฎข้อที่3ในการวิเคราะห์ได้เนาะดังนั้น จริงๆตัวแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นกับวัตถุเนี่ยเป็นผิวโต๊ะเท่ากับผิววัตถุถูกไหม ฮะแปลว่าก็ต้องมี reaction เนาะที่ผิววัตถุไปกับผิวโต๊ะ สังเกตว่าทิศก็จะตรงกันข้ามแต่ตัวขนาดแรงเนี่ย จะเป็นขนาดเท่ากันเนาะโอเค มาก็เดี๋ยว ไปกันต่อเลยเนาะ สมมติพี่จะพาน้อง มาวิเคราะห์กรณีที่หนึ่งก่อนเนาะสมมติถ้าเกิดว่าพี่เนี่ยออกแรงผลักวัตถุ ด้วยแรงน้อยๆก็คือวัตถุแค่พยายามจะเคลื่อนที่แต่ยังไม่เคลื่อนที่เนาะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเหตุการณ์นี้แต่พี่จะพาน้องวิเคราะห์ไปทีละ step ทีละขั้นตอนนะครับก็มาดูกัน ตอนนี้เนี่ยวัตถุเราเนี่ยยังอยู่นิ่งอยู่เนาะเมื่อเทียบกับพื้นผิวสัมผัส เพราะมันยังแค่พยายามเคลื่อนที่โอเค คราวนี้คือแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นในกรณีที่วัตถุยังไม่เกิดการเคลื่อนที่เนี่ยจริงๆเขาจะมีชื่อเฉพาะที่เขานิยามขึ้นมาเนาะ ก็คือแรงเสียดทานตัวนี้เนี่ยเขาจะนิยามไปว่าแรงเสียดทานสถิต แรงเสียดทานสถิต เกิดตอนที่ ยังอยู่นิ่งระหว่างผิวสัมผัสเนาะ แต่ก็มีการพยายามเคลื่อนที่เนาะถึงจะเกิดแรงตัวนี้โอเค ตัวแรงเสียดทานสถิตเนี่ย มันสามารถมีได้หลายค่าขึ้นอยู่กับแรงพยายามที่เราใส่เข้าไปคือมีตั้งแต่0ไปถึงค่าสูงสุดเนาะลองนึกภาพเวลาน้องจะผลัก ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่และหนักที่วางอยู่บนพื้น สังเกตถ้าน้องออกแรงน้อยๆน้องก็จะรู้สึกได้ว่าแรงต้านที่ต้านกลับมาก็น้อยถูกไหมครับ แต่ถ้าเราค่อยๆเพิ่มแรงเพิ่มแรงเพิ่มแรงเราก็จะรู้สึกว่าแรงต้านที่น้องรู้สึกได้มันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้น คือ แรงต้านที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นที่เรารู้สึกได้มันมาจากแรงเสียดทานสถิตที่มันค่อยๆเพิ่มขึ้นเนาะแต่ว่า เราจะพบว่า หลังจากที่น้องเนี่ย ได้ผลักไปถึงค่าสูงสุดแล้ว ก็จะเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นซึ่งพี่ยังไม่ spoil นะครับเดี๋ยวพี่ไปเฉลย ตอนหลังๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่น้องได้ผลักตู้เสื้อผ้าให้มันขยับแล้วคืออะไรนั้น เดี๋ยวเราค่อยๆฟังกันต่อไปโอเคมา ก็ ต่อเลยนะครับน้อง ก็คือเดี๋ยวพี่ขออนุญาตพูดอีกรอบนึงเนาะแรงเสียดทานสถิตคืออะไรแรงเสียดทานสถิตเนี่ยมันคือแรงที่เกิดตอนที่วัตถุทั้งสองที่สัมผัสกัน แค่พยายามที่จะเคลื่อนที่เนาะซึ่งสัมผัสระหว่างผิวสัมผัสแค่พยายามจะเคลื่อนที่แต่ยังไม่เคลื่อนที่เนาะ ก็คือยังอยู่นิ่งกันอยู่เนาะโอเค ตัวแรงเสียดทานสถิตตัวเนี้ยมีค่าตั้งแต่0ไปจนถึงค่าสูงสุดระหว่างผิวสัมผัสเนาะ คราวนี้ค่าสูงสุดตรงนี้เนี่ย เป็นตัวค่าสูงสุดของแรงเสียดทานสถิตเนี่ยขึ้นอยู่กับ2ปัจจัยเนาะปัจจัยที่1คือชนิดคู่ผิวสัมผัสที่สัมผัสกันเนาะแล้วก็ปัจจัยที่2ก็คือแรงปฏิกิริยาตั้งฉากระหว่างผิวสัมผัสเนาะ คราวนี้ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตนิยามตัวแปรเนาะคือ ชนิดผิวสัมผัสเนี่ยก็จะมีสัมประสิทธิ์ ชนิดผิวสัมผัสที่ต่างกันเนาะก็จะมีสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตที่แตกต่างกันเดี๋ยวพี่ขออนุญาตตัวแปรตัวสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตเนี่ยเป็นตัวมิวเนาะ ตัวมิวแล้วพี่ขอ subscript S เอาไว้ S ย่อมาจาก static เนาะ ก็คือมิว static แล้วก็ตัวแรงปฏิกิริยาตั้งฉากก็จะใช้ตัวแปรเดิมจากผลการเคลื่อนที่ของนิวตันก็คือจะเป็นตัวแปร n เนาะโอเค ก็ไปกันต่อเนาะ ก็ เวลาเราจะคำนวณหา แรงเสียดทานสถิตสูงสุดเนี่ย หาได้จากให้เราเอาค่า มิว static กับตัว normal force เนี่ยหรือตัว n เนี่ยมาคูณกัน แต่ว่าตัวมิว static ที่คูณกับ normal force ผลลัพธ์เนี่ยคือแรงเสียดทานสถิตสูงสุดนะครับ ไม่ใช่แรงเสียดทานสถิตใดๆเนาะ จะบอกได้แค่ว่าค่าสูงสุดของแรงเสียดทานสถิตระหว่างคู่ผิวสัมผัสเนี่ย เป็นเท่าไหร่เนาะ ส่วนค่าอื่นๆจะมีวิธีการคำนวณอย่างไรแล้วก็ติดตามกันต่อไปเดี๋ยวพี่จะค่อยๆพูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ โอเค ตรงนี้พี่หวังว่าน้องๆจะทันกันอยู่เนาะ มา ก็จากที่พี่พูดไปเนาะว่าแรงเสียดทานสถิตสูงสุดมีค่าเป็นมิวสถิตคูณกับค่า normal force เนาะดังนั้นแรงเสียดทานค่าอื่นก็จะมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ ตัวค่าสูงสุดเนาะโอเค ก็พี่ขอทวนก่อนนะว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังสนใจเคสที่แรง ที่เราผลักวัตถุคือแรงน้อยๆเนาะวัตถุมันยังไม่เคลื่อนที่อยู่นะ ก็คือ อาจจะกล่าวได้ว่าเรายังออกแรงผลักไม่ถึงค่าแรงเสียดทานสถิตสูงสุดเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดว่าน้องผลักถึงแรงเสียดทานสถิตสูงสุด วัตถุมันก็ต้องเคลื่อนที่ไปแล้วถูกไหม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นวัตถุมันยังไม่เคลื่อนที่ วัตถุยังไม่เคลื่อนที่แปลว่าเราก็ยังออกแรงผลักไม่มากพอยัง คำว่าไม่มากพอเนี่ย คือใช้อะไรเป็นตัวชี้วัดว่าไม่มากพอเราก็จะใช้ตัวแรงเสียดทานสถิตสูงสุดนี่แหละเป็นตัวชี้วัดเนาะว่าเราออกแรงมากพอไหมเนาะ โอเค ก็คือเวลาเราจะคำนวณเนาะ ก็คือ เราจะยังออกแรงน้อยกว่ามิว n อยู่นั่นเอง คราวนี้สมมติถ้าพี่จะลองเขียน แรงที่ทำบนวัตถุที่พี่สนใจจริงๆแล้วมันไม่ได้มีแค่ แรงที่เราผลักกับแรงเสียดทานนะที่จริงแล้วมันจะมีน้ำหนักวัตถุเนาะที่โลกดึงดูดแล้วก็ มีแรงแนวฉากที่โต๊ะดันขึ้นมาเพราะว่า วัตถุกับโต๊ะเนี่ยมันสัมผัสกันมันก็จะมีแรง normal force ดันขึ้นมา คราวนี้เราจะมาวิเคราะห์กันอย่างจริงจัง ก็ตอนนี้เนี่ย ผิวสัมผัสระหว่าง ผิวสัมผัสตรงนี้เนี่ยแล้วตัววัตถุเราด้วยเนี่ยต้องอยู่นิ่งๆเนาะที่กับพื้นโลก เดี๋ยวเราจะวิเคราะห์ตามกฎของนิวตันแล้วนะครับตรงนี้ตั้งใจนิดนึงตรงนี้สำคัญแล้วเราที่จะใช้กฎของนิวตันคำนวณหาแรงและ คือสังเกตว่าเวกเตอร์แรงตัวแรงที่เรา พยายามผลักวัตถุกับแรงเสียดทานเนี่ยเวกเตอร์มันสวนทางกันดังนั้นพี่ต้องจับมันมาลบกัน คราวนี้จะได้กล่าวว่าไอ้ตัวแรงที่เกิดขึ้นจากวัตถุเนี่ยจะมีค่าเท่ากับมวลคูณความเร่งเนาะ ตัวแรงที่เกิดขึ้นบนวัตถุ จะมีค่าเท่ากับมวลคูณความเร่ง คราวนี้ ตรงนี้เนี่ยจะพบว่าวัตถุเนี่ยไม่ได้เคลื่อนที่เนาะยังไม่เคลื่อนที่ดังนั้นความเร่งเป็นศูนย์พอความเร่งเป็นศูนย์ไปคูณมวล ก็ได้ศูนย์ดังนั้นตัวแรงที่เกิดขึ้นบนวัตถุคือศูนย์เนาะแปลว่าอะไรว่าถ้าพี่ย้ายข้างลบ F ไปฝั่งขวามือ พี่ย้ายลบ F ไปฝั่งขวามือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พี่จะได้ว่าแรงพยายามของเราเนี่ย จากวัตถุก็จะมีค่าเท่ากับแรงเสียดทานที่เกิดขึ้น คราวนี้ ตัวแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นตัวนี้เนี่ยยังไม่ถึงมิว n เนาะเพราะว่ามิว n คือค่าสูงสุดแต่ตอนนี้เราผลักด้วยแรงเลยเนาะแปลว่าแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นยังมีค่าน้อยกว่ามิว n อยู่เนาะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกรณีพิเศษหนึ่ง แล้วสมมติถ้าเราออกแรงผลัก พอดีเนี่ยให้วัตถุ จะเคลื่อนที่เนี่ยเกิดอะไรขึ้น คือถ้าเราออกแรงผลักพอดีที่ให้วัตถุเคลื่อนที่เนี่ยก็คือ แรงที่เราผลักเนี่ยดันไปมีค่าเท่ากับแรงเสียดทานสถิตสูงสุดพอดี ก็คือหมายถึงว่าถ้าแปลเป็นภาษาสมการก็คือเราออกแรงผลักเท่ากับ mu n นั่นเองเนาะ ในกรณีนี้คือกรณีที่เราออกแรงพอดีให้วัตถุเคลื่อนที่เนาะย้ำว่าพอดีเนาะก็ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ แรงอื่นๆนอกจากแรงผลักแล้วก็แรงเสียดทานก็จะมี mg ถูกไหมแล้วก็มี normal force เนาะ ตอนนี้วัตถุเราเนี่ยก็ยังอยู่นิ่งอยู่นะเพราะว่ามันแค่พอดีเคลื่อนที่แต่มันยังไม่ได้เคลื่อนที่แค่พอดีจะเคลื่อนที่เนาะ ว่าตอนนี้วัตถุเราก็ยังอยู่นิ่งอยู่ เราก็ตั้งว่าแรงที่เกิดขึ้นบนวัตถุเท่ากับมวลคูณความเร่งแต่ตอนนี้วัตถุเราก็ยังไม่ได้เคลื่อนที่ดังนั้นความเร่งเป็นศูนย์ เอาความเร่งที่เป็นศูนย์ไปคูณมวลก็ได้ศูนย์ แล้วเราก็ย้ายข้างตัวแรงเสียดทานไปฝั่งขวามือก็จะได้ว่า แรงที่เราผลักก็เท่ากับแรงเสียดทานคราวนี้แรงเสียดทานตัวนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือแรงเสียดทานสถิตสูงสุดก็เลยเป็นมิวเอ็นได้เลย คำถามรู้ได้ไงว่าเป็นสูงสุดเพราะเราสนใจกรณีที่พอดีเคลื่อนที่เนาะพี่ต้องย้ำว่าพอดีเคลื่อนที่ คราวนี้ ต่อเนาะ น้องๆยังทันอยู่เนาะอ่ะ ต่อมาเนี่ยต่อมา แล้วสมมติถ้าเกิดว่าเราออกแรงมากพอที่ทำให้เกิดการเคลื่อนที่สัมพัทธ์ระหว่างผิววัตถุล่ะ ถ้าเราออกแรงมากพอที่ทำให้เกิดการเคลื่อนที่สัมพัทธ์ระหว่างผิววัตถุเกิดอะไรขึ้น ก็ง่ายๆนะวัตถุก็เคลื่อนที่เนาะถ้าเราออกแรงมากพอวัตถุก็จะเคลื่อนที่ไปบนผิวโต๊ะเนาะ คราวนี้ คำว่ามากพอคืออะไรมากพอคือเราออกแรงมากกว่าแรงเสียดทานสูงสุดนั่นแหละคือถ้าเราออกแรงมากกว่าแรงเสียดทานสูงสุดเมื่อไหร่ วัตถุก็จะเคลื่อนที่เมื่อนั้นเนาะวัตถุก็จะเคลื่อนที่ตอนนั้นแหละคราวนี้ หมายความว่าไงหมายความว่าตอนนี้วัตถุขยับแล้ว ตอนนี้วัตถุขยับพอวัตถุขยับเกิดอะไรขึ้นก็จะเกิดแรงเสียดทานแต่ว่าแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นตอนที่วัตถุขยับมันก็จะมีชื่อเรียกเฉพาะด้วยเนาะ คือเวลาวัตถุขยับแล้วเกิดแรงเสียดทาน แรงเสียดทานที่เกิดขึ้นระหว่างวัตถุขยับเนี่ย เขาจะนิยามว่าแรงเสียดทานจลน์เนาะ เขาจะนิยามว่าแรงมันคือแรงเสียดทานจลน์ เมื่อแรงเสียดทานจลน์เนี่ยก็จะถือว่ามันเป็นค่าคงที่เนาะ ถือว่าเป็นค่าคงที่คือให้เราเอา mu subscript k k ย่อมาจาก kinetic เนาะแล้วไปคูณ normal force เลยดังนั้นแรงเสียดทานจลน์มีค่าเดียวเนาะวิธีการคำนวณคือให้เราเอา mu k คูณ n จะแตกต่างกับแรงเสียดทานสถิตเมื่อสักครู่ที่จะมีได้หลายค่า แล้วตัว mu n ของสถิตเนี่ย คือแค่ค่าสูงสุดเท่านั้นเองเนาะ มันจะแค่ค่าสูงสุดโอเค มา เดี๋ยวพี่ขออนุญาตสรุปเล็กน้อยเนาะ แรงเสียดทานคืออะไรนะครับน้องแรงเสียดทานคือแรง ที่กระทำระหว่างผิววัตถุที่สัมผัสกันโดยมันจะพยายามต้านการเคลื่อนที่สัมพัทธ์ระหว่างผิววัตถุเนาะแรงจะมีทิศในแนวผิวสัมผัสตรงนี้ก็ common sense เนาะ ก็เหตุการณ์ที่พี่ยกไปเมื่อสักครู่ก็คือพี่มีวัตถุพี่ก็แรงผลักวัตถุก็จะเกิดแรงเสียดทานเกิดขึ้นตรงนี้เนาะ คราวนี้ ถ้าพี่จะหาความสัมพันธ์ระหว่าง แรงเสียดทานเป็นแกนตั้งแล้วก็แรงพยายามแกนนอนเนาะ ช่วงแรกๆเนี่ยช่วงแรกๆเราผลักวัตถุเนี่ยวัตถุยังไม่เคลื่อนที่ ก็คือในช่วง สีฟ้าเนาะ ช่วงที่วัตถุยังไม่เคลื่อนที่ในช่วงสีฟ้าแปลว่าเวลาเราค่อยๆเพิ่มแรงแรงเสียดทานก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นด้วยเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นที่ เราผลักวัตถุให้มันเคลื่อนที่สำเร็จก็คือเราดันออกแรง เอาชนะแรงเสียดทานสูงสุดได้เนี่ย เรานึกภาพเวลาน้องผลักตู้เสื้อผ้าหลังจากที่น้องผลักตู้เสื้อผ้าสำเร็จน้องจะรู้สึกว่าโอ้โฮน้องจะผลักสบายแล้วหลังจากที่มันเคลื่อนที่หรือว่าน้องเคยเข็นรถไหมครับรถยนต์รถกระบะรถสิบล้ออะไรก็ตามคือก่อนที่มันขยับเนี่ย น้องจะรู้สึกว่าโอ้โฮ ใช้แรงเยอะมากเลยใช้แรงสุดชีวิตกว่าจะเข็นให้มันขยับได้แต่หลังจากที่มันเริ่มขยับครับไปหัดเนาะเราจะรู้สึกว่าโอ้สบายแล้วรู้สึกสบายแล้วเพราะว่า แรงเสียดทาน อาจจะตกลงมาแล้วหลังจากที่แรงเสียดทานตกลงมาเนี่ยก็จะเริ่มมีค่ามันจะมีค่าคงที่ มีค่าคงที่ ตัวช่วงแรงเสียดทานสีฟ้าเนี่ยคือแรงเสียดทานสถิตเพราะว่าตอนนี้ แรงเสียดทานสีฟ้าที่เกิดขึ้นวัตถุยังไม่ขยับเนาะแต่ตัวแรงเสียดทานเส้นสีม่วงเนี่ยที่มันคงที่เนี่ย คือแรงเสียดทานจลน์เนาะเพราะว่ามันเกิดตอนที่วัตถุขยับไปแล้วเนาะ ตรงเส้นสีฟ้าเนี่ยเอาเส้นสีฟ้าเป็นตัวที่แรงพยายามเท่ากับ แรงเสียดทานก็คือแรงพยายามกับแรงต้านมีค่าเท่ากันเพราะตอนนี้ยังไม่เกิดความเร่งวัตถุยังอยู่นิ่งอยู่เนาะ แล้วก็แรงเสียดทานที่เกิดขึ้นคือแรงเสียดทานสถิตนั่นเอง ส่วน จุดสูงสุดตรงนี้จุดพีคไว้คือจุดที่วัตถุพอดีขยับเนาะที่พอดีขยับหมายถึงเป็นจุดที่แรงเสียดทานที่เกิดขึ้นเนี่ย คือแรงเสียดทานสถิตสูงสุดนั่นเองคำนวณได้จาก mu n เนาะแต่ตัว mu n ตัวนี้เป็นแค่ค่าสูงสุดของแรงเสียดทานสถิตนะ แต่ว่าไอ้ตัวเส้นสีม่วงคือกราฟแรงเสียดทานตอนที่วัตถุขยับแล้วก็คือแรงเสียดทานจลน์เนาะตัวแรงเสียดทานจลน์เนี่ยจะต่างกับสถิตตรงที่ว่าแรงเสียดทานจลน์จะมีค่าคงที่เราจะมีค่าคงที่ คำนวณได้จากค่า mu k คูณ n เนาะ k มาจาก kinetic เนาะ น้องๆยังทันอยู่นะครับยังทันอยู่เนาะ งั้นเดี๋ยวพี่จะไปต่อเลยนะครับ อ่ะ พี่มีคำถามอีกแล้วครับพี่มีคำถามมาเช็คความเข้าใจของน้องๆครับคำถามของพี่ก็คือแล้วตัวแรงเสียดทานเนี่ยจะมีทิศตรงข้ามกับทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุเท่านั้น หรือเปล่า จริงหรือไม่เดี๋ยวพี่ให้เวลาน้องๆช่วยกันคิดสัก 2-3 วินาทีนะครับ แอดหมดเวลาแล้ว ก็จะมีอยู่2ทีเนาะก็คือใช่กับไม่ใช่เนาะ แต่เรามาดูเฉลยกันนะครับว่า ใช่หรือไม่ใช่เนาะ คำตอบคือไม่ใช่เนาะคำตอบคือไม่ใช่ไม่ใช่ยังไงมันมีตัวอย่างไหนที่แรงเสียดทานไม่ได้ว่าที่แรงเสียดทานมีทิศเดียวกันกับการเคลื่อนที่ของวัตถุมันก็มีเนาะยกตัวอย่างเช่น สมมติพี่มีกล่อง หรือว่าตัววัตถุนี่แหละวางอยู่บนหลังคารถเนาะแล้ว ตัวระหว่างผิวกล่องกับหลังคารถฝืดมากเนาะฝืดแบบฝืดมากๆเลยแทบจะติดกันไปเลยเนาะแล้วคราวนี้สมมติ ถ้ารถตัวนี้เนี่ยออกเดินทางด้วยความเร่งไปทางขวามือตามรูปเนาะ แปลว่าอะไรฮะแปลว่ากล่องของพี่หรือว่าวัตถุของพี่ที่วางอยู่บนหลังคารถก็จะไปทางขวาด้วยความเร็วที่เท่ากันเนาะก็คือจะติดไปด้วยกันเนื่องจากว่าตัวผิวสัมผัสมันฝืดมากๆเนาะยกตัวอย่างเช่นติดกาวไว้นะครับเนาะแบบติดกาวไปเลย มันฝืดมากเลยโอเค ก็เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันเนาะเรามาวิเคราะห์กันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับวัตถุของพี่ ก็คำถามคือทั้งๆที่แบบ ไม่ได้มีใครเอามือไปผลักมันไม่มีใครเอามือไปดันกล่อง เราแค่ขับรถอะแล้วทำไมกล่องมันถึงเคลื่อนที่ไปพร้อมกับรถได้สงสัยไหม มันก็น่าคิดเนาะ ก็ เดี๋ยวเรามาค่อยๆวิเคราะห์กัน แปลว่าอะไรครับแปลว่ามันต้องมีแรงภายนอกเนี่ยนะครับกับกล่องถูกไหมในทิศเดียวมันต้องมีแรงภายนอกมาครับกับกล่องเนาะในทิศเดียวกับความเร่งที่เกิดขึ้นมาถึงทำให้กล่องเนี่ย เคลื่อนที่ไปทางขวาด้วยความเร่งได้ตามกฎข้อที่2ของนิวตันเนาะกฎข้อที่2กล่าวว่าการเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่จะแปรผันตรงกับแรงที่เกิดขึ้นดังนั้น กล่องมีสภาพการเคลื่อนที่ที่เปลี่ยนแปลงไปทางขวาแปลว่าแรงที่เกิดขึ้นกับกล่องก็ต้องไปทางขวาด้วยเนาะ แล้วยังไงต่อโอเคแล้วยังไงต่อล่ะ มาเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันต่อเนาะก็ สมมติถ้าเราตัดภาพมาที่ ตัววัตถุหรือว่าตัวกล่องเนาะที่เคลื่อนที่ไปทางขวาด้วยความเร่ง แรงอุ้ยพี่อยากเฉลยแล้วเห็นปะเมื่อกี้เราเดาเนาะเราเดาว่ามันต้องมีแรงนั่นแหละ แรงตัวนึงเนี่ยที่ไปทำในที่เดียวกับความเร่ง ถึงทำให้กล่องมีความเร่งไปทางขวาได้ ก็ต้องวิเคราะห์แล้วเฮ้ยแรงอะไรอ่ะแรงที่มือเราผลักมันก็ไม่มีถูกไหม แรงที่พอวิเคราะห์ก็คือแรงเดียวเพราะว่า ตรงนี้เนี่ยมันเป็นพื้นฝืดเนาะดังนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นแรงเสียดทานนี่ไง คือเฉลยแล้วว่านี่แรงเสียดทานกับ ตัว ทิศการเคลื่อนที่ ตัวทิศการเคลื่อนที่ของวัตถุเนี่ยมันมีทิศเดียวกันได้เห็นไหมกรณีนี้เนี่ยตัวแรงเสียดทานกับ ทิศการเคลื่อนที่วัตถุเป็นคือทิศเดียวกันดังนั้นเนี่ยมันไม่จำเป็นเนาะไม่จำเป็นที่ว่าแรงเสียดทานกับทิศการเคลื่อนที่ของวัตถุจะต้องเป็นทิศตรงข้ามกันไม่จำเป็น โอเคอันนี้คือเฉลยแล้วเนาะนะ พี่ขอต่ออีกนิดนึงว่าสมมติวัตถุที่ เราสนใจเนี่ยมีมวลคือมวล m เนาะ แปลว่าก็ต้องมีค่าแรงดึงดูดเป็น mg เนาะแล้ววัตถุเราเนี่ยวางอยู่บนผิวรถดังนั้นก็ต้องมี normal force เนาะเป็นแรง N โอเค คือระหว่างผิวสัมผัสเนี่ยมันมีความฝืดถูกไหมฮะก็ต้องมีค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานเป็น WS WS เนาะตามสไลด์ที่แสดงเนาะโอเคคราวนี้ จากกฎข้อที่2ของนิวตันเนี่ยเราก็จะเขียนได้ว่าแรงเสียดทานเท่ากับมวลคูณความเร่ง เนาะ คราวนี้ ถ้ากล่องเนี่ย ไม่ไถลบนรถหมายความว่ากล่องกับรถเคลื่อนที่ติดไปด้วยกันเนาะเพราะว่าความเร่งกล่องกับความเร่งรถก็ต้องเท่ากัน คือกล่องไม่ไถลบนรถก็ต่อเมื่อความเร่งรถเนี่ย เวลาเราออกตัวฮะเวลาเรา เร่งคันเร่งรถเนี่ยความเร่งรถต้องห้ามเกินความเร่งสูงสุดที่กล่องรับไหวเนาะ มันถึงจะเคลื่อนที่ไปด้วยกันได้ คือเราอาจ จะเคยสังเกตบางกรณีที่รถออกตัวแรงเกินแบบออกตัวแรงจัดเลย แบบแรงจัดๆเลย โอ้โฮของในรถอะไรก็ถล่มไถลไปหมดถูกไหมเพราะว่าเราออกตัวด้วยความเร่งเกินกว่าที่วัตถุจะรับไหวแต่ว่า ถ้าเราออกตัวแบบค่อยๆออกตัวเบาๆเนี่ยวัตถุก็ยังคงติด เคลื่อนที่ติดไปกับรถได้ถูกไหมมันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าความเร่งรถมันมากน้อยแค่ไหนแล้วเราจะมีวิธีการคำนวณได้ไหมว่าแล้วเราควรจะออกตัวด้วยความเร่งประมาณไหน ของที่อยู่ในรถมันถึงจะไม่กระจัดกระจายไม่ถึงแบบกระเด็นปุกปักปุกปักปุกปักในรถแล้วก็มีวิธีการคำนวณได้เนาะโอเคเดี๋ยวพี่จะสอนนิดนึงเนาะก็ ความเร่งสูงสุดที่วัตถุจะรับไหวเนี่ยมันก็เกิดจากให้เราเอาแรงเสียดทานสูงสุดหารด้วยมวล สมการนี้มาจากไหนก็มาจาก F เท่ากับ ma และถ้าพี่เอา m ไปหารพี่ก็ได้ว่า a เท่ากับ F ส่วน m เราต้องการคำนวณหาความเร่งสูงสุดที่วัตถุรับไหว เราก็ต้องใช้แรงสูงสุด และแรงเสียดทานสูงสุดที่สามารถเกิดขึ้นได้เนาะ ส่วนด้วยมวลของกล่อง คราวนี้ตัวแรงเสียดทานสถิตสูงสุดเนี่ย คำนวณยังไงพี่ก็สอนไปแล้วเนาะก็คือคำนวณจากให้เราเอา m สถิตคูณค่า n ก็จะได้สมการความเร่งกล่องที่สูงที่สุดที่เกิดขึ้นได้ก็คือ mu n ส่วน m ที่ตามที่พี่ได้ตีกรอบสีน้ำเงินเอาไว้แปลว่าความเร่งของรถเวลาเราออกตัวก็ห้ามออกตัวเกินค่านี้เนาะ ก็ตามที่พี่ได้ ตีกรอบสีแดงเอาไว้นั่นเอง โอเค วันนี้ก็ ประมาณนี้ก่อนเนาะสำหรับวิดีโอนี้เรื่องแรงเสียดทาน เดี๋ยวเราเจอกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ